Step up and watch me break down. You really want it? Wanna make a scene? Show me what you mean. Let's get it started. Let me see what you got. Can you take it up a notch? Don't think you got it. Can't handle the pressure. Get off. Stop talking about it. Gotta make this count. Let's go. When we move, we camouflage ourselves. We stand in the shadows waiting.
ต้องกุกเข่ากอดขาจะเอาไว้
ว่าง
โอ้น้องต้อง
ว่างๆก็ไปโรงพยาบาลได้นะ
อืมทุย
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ลงมาแปะ
ไปโรงพยาบาลได้
ไม่แต่ไม่ได้เป็นอะไรสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นนะโห
เฮ้ยจะ โอเค เติมแล้ว โอเค เต็มแล้ว
เจอแล้วเรียบร้อย
เปลี่ยนดาบบ้าง ดาบแม่งชำรุดแล้ว
แต่ กูไม่กูไม่เห็นเจอไททันสักตัวเลยมันอยู่ไหนวะ
อ่า ตัวเดียวสุดท้ายแล้วเหลือตัวเดียวสุดท้าย อ๋อ
เออต้องเป็นตัวเล็กกระจิ๋วแน่เลย
เออเล็กก็จิ๋วเลยนะ
กดให้กด เอฟ หนึ่งนะไททัน
เออ บอกให้เอ้ย กูเจอแล้วเว้ย ผมทองเว้ย
ไหนไหนไหนไปสัญญาณหน่อยดีไปสัญญาณ
ไม่ให้เว้ย
ไอ้เสร็จกูบอกให้ไปสัญญาณ
ไม่ให้เว้ย
นิสัย
มึงใส่ไง
เห็นแก
กูเห็น
เห็นแกตัว
กูเห็นผม กูเห็นผมทองเป็นหลังคาบ้านว่ะ
ไอ้น้องเนมฮาเลม
ไอ้เหี้ยกูตา เอ้ยกูตาฝาดว่ะไอ้เหี้ย
กูเป็น
เอ้าสงสัยกูเพิ่งตื่นมั้ง
อ่ะ
เฮ้ยแต่กูตื่น แต่กูตื่นนานแล้วนะ
เอาชิบหาย
ฮะ
ไอ้ what the fuck
Motherfucker
ลองเข้าลองเข้าไปดูในซอกๆกันดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ดูซ่องกับไปดูซ่อง
โอ้ยสัญญา
เงียบ เงียบ
กูกูเงือบอยู่ อ่า
บอกว่าอย่างเงียบอะการ การที่เราเราเล่น
ไททัน
เราเล่นเกมเงียบมันจะทำให้คนข้างๆเหงาได้อะ โอ้โห
อ๋อ เงา นี่คือเงา
อะไรอะ
นี่คือความจริงไอ้เฮียไททัน
อะไรท่านอยู่อ๋อไททันอยู่ไหนฟะ อยากรู้เวลาไททันอยู่บนไหนอะ
หานานชิบ
เออ กูหาเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังหาไททันไม่เจอเลยยัดเข้
หานานชิ
เออ
แล้วไม่เขียนว่าชิดนะเดี๋ยวแม่งจะชิดจริงๆ
นี่กูปล่อยสีแดงหลอกแม่งเว้ย ว่าเจอไททันแล้ว
ลองขึ้นไปบนกำแพงดิเผื่อเจอ
โอ้ไม่เจอหรอก
ไม่อยู่บนกำแพงมันยิ่งไม่เจอ
ยิ่งไม่เจอก็ไปใหญ่อะ รู้แล้ว กูมีวิธีดูแล้ว
ยังไง
ว่าไททันอยู่ไหน
ยังไง
กูมั่นใจว่ากูจะหามันเจอ
ยังไงครับ ไงฮะไงฮะ
อ่า เบรกอ่า มันเขาหัวเราะอะไรวะ กูแค่ปล่อยสัญญาณสีแดง หลอกไงหลอก อ๋อ
ไม่ไม่กูบอกว่าหานานชิมันก็เลยหัวเราะ
อ๋อ ทำไมไม่หา
อารมณ์ขันนี่เนี่ยอารมณ์ขัน
อารมณ์ขัน <laughs> อ๋อ
ฟังอะไรนิดฟังเลยแล้วขำ
อ๋อขัน ขัน อ๋อ
เห็นในเฟซด้วยกูโพสอะไรแม่งก็ฮ่าฮ่าอย่างนี้ตลอด
อ่าฮะ อ๋อ ไอ้นี่อะดิ ซักผ้าบ่อยไง
ศาสตร์แอดหมด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้ไอ้กอ
ไอ้ก๊อฟ
ไอ้เหี้ย ไอ้กอมไอ้ฟอ
มาเสียหมดเฮ้ยเอาไปก่อนไอ้สัตว์เอาไปก่อน
เชีย เข้าใจแล้ว
เยี่ยมาถึงเขาร้องเพลงเลยแบบเดี๋ยวอัดแม่งเลย
เอาไปก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอาไปก่อนไอ้สัตว์ก๊อฟกูอัดอยู่
แม่
ออกไปก่อน
มาแอบจีบกันอะไรในห้องนี้เนี่ยโอ้โห
พ่อไงกูเล่นกับเพื่อนคนในเฟซอีก
เฮ้ยไม่ต้องต้อง เอ้ยแอบจีบกันเหรอ
ต้องไป จีบพอง
ยิดเคมึงรับตัว
เงียบเลย
แอบจีบกันไหม
ไม่เจอว่ะ เชี่ยมึงมึงออกไปก่อนไอ้สัตว์คนดูแม่งรำคาญ
หาไม่เจอเลย
ไม่ต้องหาหรอก
ตัวอะไรอยู่ดีโผล่มาร้องเพลงแต่ตัด
โคตรจะกลัว
โอ้
ตัดตั้งตัดตอนนี้ออกไป
เออสงสัยต้องตัดไอ้เฮียนี่แม่งออกเฮ้ยกูกูไม่ตัดเว้ยกูเป็นคนที่ไม่ชอบอ้าวเฮ้ยกูเจอใครวะอ้าวสวัสดีน้องสาว
เจอกูเนี่ย
อ้าวสวัสดีโอ้โอ้ฟากโอ้
โอ้ชิตโอ้ขี้กากขี้เกลือน
อ๋อ
ยาวกู
ไอ้ที่เป็นไรไอ้ที่ไอ้ที่เป็นไรตรงคอขี้กากขี้เกียจ
อะ
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เออขึ้นไม่ได้
โอ้เยมี
ไม่สบายไว้โอ้ยไอไอเนมเตะแม่งประมาณสักชั่วโมงหนึ่งไอ้สัตว์
รัก เฮ้ย
เฮ้ย
สิ่งที่ไม่เข้าใจอะไร
เร็วดิเฮียมันขัดจังหวะในการ
มึงไม่เข้าใจอะไรครับ
กะ
กูไม่เจอเดทันเลยหาเจอยัง
แน่แน่ ขัดจังหวะขัดจังหวะในการจีบกันใช่ไหมล่ะ
ห้องเนี่ยเขาแคสเกมกันอยู่อะไรเนี่ย
อ่าขัดจังหวะในการจีบกันด้วย
เฮ้ย
ดูมันพูดดิอยากเดี๋ยว
ก็กูบอกให้มันให้มึงเตะไป
เตะปากมันได้
ปกติเนี่ย
เตะมันออกนะ
ขัดจังหวะ
ปกติเนี่ยสัตว์
ขัดจังหวะในการจีบกันด้วย
เออ ไอ้สายกูคุยกับมึงมึงไม่ไปคุยกับน้องซ้ายอะ
เออ
มาคุย
ก็เติมสิ
ลาวเลยเฮีย
<laughs> ลาวด้วยสัตว์
ลาวหรอก
เออเขินเขินเขินดิ
เขินอุ้ยเขินเขิน
กูไปจบ
เน่เน่
ก่อน ไอ้ก๊อฟ ไปไปบัว
ใคร
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ยช่วยด้วย
เอ้า อุ้ยเขินเขิน
เครียดเล็กหนาวันนี้
โอ้ยหา
แล้วกูจะหาไททันเจอไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะ โอ้
อายกดทีหมดเลยดิ
อืมกูกดแล้วคนหนึ่ง
ยอมตายแม่เลย กดทีเลย
กดที <laughs> แม่งไม่ไหวเว้ยเฮีย
ฮ่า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 จริงเปล่า
เออ
เยี่ยกอบแม่งลูก
เฮ้ยก๊อฟ โอ้กูว่ามันจะบูเรามากกว่าเราบู
โถ่เอ้ยมึงเนี่ย
อ่ามันมาบูเราแล้ว
ไอ้หน้ามิด
อ๋อ พี่เอิร์ธกูมาแล้วด้วยพี่เอิร์ธ
ไอ้หน้ามิด
เอาไงดี
พี่เอิร์ธกูมาแล้ว
บูมัน บูไงอ่ะเอ้ยเฮียนี่อ้อมมานี่แล้วอ่ะ
ไอ้หน้ามิด
โอ้ยเหี้ยอะไรวะใครก็ได้ปรับให้กูเป็นแอดมินหน่อยดิ
วิ่งวิ่ง
เหี้ยอะไรหนาวเนี่ย
โถ่เอ้ยไม่ไหวแล้วกูตัดก่อนละ
เฮ้เฮ้
เอาเลยคุณผู้ชมมาหลังจากที่เราเตะไอ้เฮียกอล์ฟออกไปแล้วนะแม่งโคตรน่ารำคาญเลยฮะ
เฮ้ โอ้ต้องตัดคลิปช่วงนั้นด้วย
ก็เลยต้องตัดคลิปไปช่วงนั้นสักนิดหนึ่งฮะ
เออจ้ะ
โอเคฮะ
เริ่มใหม่หาไอ้ท่านไม่เจอแค่ตัวเดียว
กูเจอแล้วอะ
เฮ้ยเชี่ยไม่แย่งซีนกูอ่ะ
ควายเออสมแล้ว
ไอ้น้องเนวเขาเรียกมึงแย่งเลยกู
สมสมแล้วเออบอกเดี๋ยว ทีหลังกูจะบอกให้เฮียเนมแยกเยอะๆเออแยกเขาเยอะไงแยกเขาเยอะไง
สงสัยจะเป็นเวรกรรมกูอ่ะ อ่า
เวรกรรมตามทันนะเว้ย เย็ดเคโอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ด control จ้าอ้ว
เป็นไร
ไอสัตว์ตายได้ไง โอเคเงียบไปแล้ว
อ้าวก็เรียกหนูทำไม
เรียกเรียกแล้วเรียกแล้วไม่พูดโอ้ย
โอ้ชิ
เออเนมลองมาหากูหน่อยดิ มาเนี่ย
อยู่ไหนอะ
เร็ว
ไหนวะ
ส่งสัญญาณต่อ เออ มา มาดิมาตาม
แล้วแล้วแล้ว
สีอะ
เขียวโอ้โหแม่งเอาทุกสีเลย ลงไปแล้วน้องในฮาเลมหายไปไหนแล้วอ่ะ
สี โอเคน้องเนมฮาเลมมาแล้ว
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ไหนว่ามึงเป็นตัวอะไรวะ
อ่าเป็นแจนนี่ว่ามันเป็นแจนกูเป็น
อ๋อเหรอโอเคเนี่ยปกติเอออ้าวทีไปไหนแล้วอ้าวอยู่นี่อยู่นี่
มันมีแก๊สอยู่ตรงนี้
เนี่ยเออใช่ปกติมีแก๊สตรงเนี้ยภาคเก่าล่าสุด
ใช่แต่แต่ภาคเก่ามีตรงนี้เลย
เขามันบอกว่าทีไปไหนแล้วก็กูก็อยู่กับมึงไง
ก็อยู่นี่ไง
เออมาแข่งกัน แข่งอะไรวะ
แข่งข้าวด้านไหม กีนเป็นรีวาย
เออใครไปถึงกำแพงก่อนกำแพงไหนอะเดี๋ยวดิเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอ
กำแพงไหนวะ
ก่อนรอก่อน รอก่อนบอกว่ารอก่อน รอก่อนมึงฟังกูเรื่องนี้ด้วยมานี่
ไปจุดไปจุดเริ่มต้นไปจุดเริ่มต้นไปจุดเริ่มต้น
เดี๋ยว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 
จุดเริ่มต้น
พ่อมึงอะให้ไปถึงกำแพงตรงนู้น
ก็ไปจุดเริ่มต้นไง จุดเริ่มต้น
ให้
เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ย
บอกถึงกำแพงไหน มันบอกให้ถึงกำแพงตรงนู้นนะ
นี่จุดจุดกูมาบอกให้จุดเริ่มต้นจะแข่งไม่ใช่เหรอไอสัตว์
เออมานี่มานี่มึงมานี่สิมึงจะมามาเลยเออมาตรงนี้
ถึง
มานี่ดิ
แล้ว What is this
มานี่ดิ ถึงแล้วพ่อง
ก็บอกมานี่มานี่ดิเฮ้ย
เฮ้ยมานี่มานี่เนี่ยปล่อยสัญญาสามสี
ปล่อยสามสี่แม่งเลยสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยเอาพวกปล่อยมันอ่ะโอเคจุดเริ่มต้นบอกว่าเขียนไปว่านี่คือจุดเริ่มต้น
นี่คือจุดจน
โอเค
ไปเลย
พิมพ์ช้าว่ะกูพิมพ์แม่งเลยสัตว์ เล่นคอมภาษาอะไรพิมพ์คอมช้า นี่คือจุดเริ่มต้น
ไปถึงตรงนู้น
ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งโอเค เฮ้ยถ้าควงสวิงวู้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 เทวลาอ๋อ
อยู่ไหนวะมึงอ่ะเอ้ามันไปแล้วอ๋ออยู่นี่นี่ อันนี้กันมันนี่กันไปยืนก่อน
นับนับเนี่ย มายืนยืนยืนโอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
ยืน
ยืนอยู่ด้านหลังโอ้เย่
ยืนด้านหลัง มึงจะเข้าแถวเคารพธงชาติเลยไง อ่ะนะ นับนับ หนึ่ง
สามเอาใครแม่งนับมาไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามไป
สามสองหนึ่งไป
อุ้ยดีดแล้วยัดเก้
เฮ้ย
เฮ้ยนั่น อุ้ย กูไปแล้ว
กูถึงก่อนเลยกูถึงก่อนเว้ย
โอ้ เย็นเก้อู้
ถึงแล้วไอ้สัตว์เอ้ยใครถึงก่อนวะ
อุ้ย กูนี่แหละกูเลย
ไอ้เหี้ยนี่
วายกูถึงก่อนเลยลัดไอ้ควายมึงอะช้าไอ้เหี้ย
ไอ้ทีที่หนึ่ง
โอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยแม่งมาจากไหนไม่รู้เลยนะกูคิดว่ากูถึงก่อนนะแม่งมาอย่างเร็วอะ ไอ้หายไปแล้วเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยบอกแล้วแม่งปีนกำแพงขึ้นไปอ่ะใครสั่งให้มึงปีนขึ้นไปวะ
อ้าวไอ้สัตว์กูคิดว่าเสียใจอยู่ดิ
กูว่ามันหมายถึงแบบปีนขึ้นไปมั้ง
เอ้าไอ้สัตว์
ปะปะ
เดี๋ยวนะ
ถึง
ถึงถึง
ถึง
หรือว่า
จะบอกให้ปีนกำแพง
ว่าข้างบนเออ เฮ้ยไอ้เหี้ยก๊อตอืมสกายไอ้สัตว์
แท้เลยแบบ เอาทุกทาง
ไอ้เหี้ยมึงก็กาจะคุยกับกูให้ได้เลยไอ้เหี้ย พวกกาจะเอาพวกกาจะเอาคุยกับกูให้ได้ไอ้สัตว์
ไม่รู้ เออมึงชอบมึงแน่เลย
อืมชอบบริษัทเกย์เหี้ย
ไม่ใช่อะ
โอ้ ไอ้สัตว์
เราถึงก่อนใครกระโดดลง เอ้ยดูผมผมแม่งบัก
เฮ้ย เดี๋ยวไปจุดเริ่มต้นใหม่สรุปว่ายังไงอะ
สรุปว่าคือ
คืออะ
เขาให้ปีนขึ้นกำแพง ให้ปีนขึ้นกำแพงว่าใครถึงก่อน
โอเค เขาบอกว่าไปละไปไหนอะ
ไปละไปไหนอ่ะ
ไปไหนเออ
มันจะไป ออกจากห้องหรือว่าอะไร
จะไปแบบไหนไม่ทราบอ๋อไปฆ่าไททันนะ
อ๋อไม่ใช่ท่าน
อ๋อไปไป โอ้ยสัตว์เอ้ยเชี่ยดิ
ลืมไปกูเป็นซาชาไม่ใช่เป็น
อืมแล้วเราจะไปดิ อ่อนไปละ
อะไรละวี
ซ้ำเสียงคิ้วด้วย
จะเล่นใหม่ไหมเนี่ยมันไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่เนี่ย
เออ
ใช่ปะแม่งเลยอยู่อ่ะเอานั่นมึงนี่ว่ะ
กูไอ้สัตว์ กูไอ้เหี้ย กูไปเติมแก๊สเฉย
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
มันไปฆ่าไททันแล้วเราก็ไปฆ่าไททัน
โอเค ชาชาแม่งได้แต่วิ่งเร็วอ่ะวิ่งหนีวิปริตเท่านั้นเนี่ย
มันตรงพิเศษก็ตรงที่ฉันปวดแม่งด้วยตีน
ตาย
เฮ้ยเหมือนรู้สึกว่าใครกำลังจะโดนจับ เฮ้ย control นี
บุ้ง่คิว
จ้าเอ้าไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ตายได้ไง
กูฆ่าตัวตายไปเปลี่ยนตัว
อ่าเอ้ยกูเจอไททันแล้วกูเห็นด้วยปลายตา อาจจะอ่ะไม่ทราบว่าท่านเงียบทำไมฮะ
หนึ่งเลือกตัวอยู่เอ้าเลือกไม่ได้เมาส์หาย
ว่าเอาเมาส์พังเว้ยเมาส์พัง เมาส์พัง อาจจะ วู้ ฮู้นี่เคเอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้อู้อู้อย่าอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูเลยเฮ้ดูสูตรสูตรลับ
ไปนึงไปนึงนะ อ่า นั่นแหละ
นี่
ข้ามาแล้วข้าคือพระเอก
ไปไหนอืมนี่
พระเอกมาแล้ว
อู้พระเอกลาวดิเอเลนเหรอ
เออ
นั่นไง
กูพระเอก
เอ้ย
แต่กูโดนแย่งซีไปเมื่อตอนที่สิบสี่เพราะรีวายออกมาปุ๊บกูก็ ดับทันที
เอ่มเดี๋ยวนะเอเลนนี่เป็นพระเอกป่ะ
ใช่
พระเอกใช่ป่ะ
แต่รีวายแม่งสึกดังกว่า
อ้าวอ๋อก็รีวายมันเก่งไง
เออมันเก่งแถมหล่อกว่า
อ่า
กูแค่หน้าเคะ
ใช่เหรอเตี้ยเตี้ยไม่ใช่เหรอ รีวายเตี้ยไม่ใช่เหรอ
ก็ ผู้หญิงอาจจะชอบแบบว่า เตี้ยแบบน่ารักอะ
อ๋อ
สำออ
เอ้ยแล้วแล้วแล้วในไททันนี่ทหารเนี่ยมีใครชอบกับใครบ้างวะอ่ะใครเอ้ยวิปริตแค่วิปริต
เอ๊ะเดี๋ยวลองที่ ฮะ ใครชอบกับใครอ่ะ
ก็สมมุติอาร์ม เอเลนน่ะใครชอบ
มีค่าสะ
มิคาสะ
มีค่าสะ
ส่วนบังโก้อะไรน่ะใครใครชอบ
นางเอกนางเอกชอบพระเอก คลาน
คาน
อยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอยู่ไกลโพ้น
เย็ดเคเกือบแดกกูเออกูล่อมาให้แล้ว
ถ้ารีวายก็
เอื้อใครโดนไททันแดก
แฮตโทล่า
เดี๋ยวดิกูล่อมาให้แล้วว่า อืมกูปล่อยสามสี่เลย เดี๋ยวดิ โอ้โหตอนนี้ทั้งตัวกูมีแต่ควัน
เฮ้ยถ้าเกิดแบบคานมันเรียกอีกแบบหนึ่งเว้ยภาษาอังกฤษอ่ะ
ช่างแม่งเลยกูจะเรียกว่าคาน
กูเห็นมันขึ้นอยู่
กูเรียกง่ายๆเลยคานจบปะ
เออแต่กูอ่านไม่ออก
แล้วให้กูเรียกตั้งคันอะไรเฮีย
ตั้งกัน ใครเขาทักเลยมา
เฮ้ย ไอ้เฮียโดนแดกกลางอากาศ
เป็นไงล่ะ
ไอ้สัตว์ นั่นไงโอ้โหมึงมาช้าไปอ่ะ ตายไม่รอดไม่รอด
เดี๋ยวนั้นนะเดี๋ยวเรียนทำ
อ้าวกูเขียนกูเขียนภาษาอะไร
จิบหายผิดผิดผิด
ไม่รอด ตาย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 
มึงจะไปไหนแล้ว
เอื้อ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 วนวนวน you spin me like
เอา เอาเอา มึงจะวนทำไม
แล้วก็ดูมุมสูงนี่
เออ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆไอ้สัสกูอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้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  โอ้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าอยู่ใต้ท้องมัน
เอื้อ
จบเลย
noob
ไม่รอด
จี
จบ
จีจี the fucking noob
จบ
จบเลยอะทารกเหรอมันเป็นทารกเหรอ ระหว่างระหว่างไททันธรรมดากับไททันวิปริตมันแตกต่างกันตรงไหน
ระหว่างนั้น
อืม
ก็ไอ้ห้างที่ผลิตมันก็จะแบบ มันจะไป มุงมันจะไปสนใจกับคนที่อยู่ เยอะๆมากกว่า